สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับอาร์มก็จะมารีวิวนะครับอ่า unbox นี่ Yeezy สามห้าศูนย์ นะครับ Boost Flax นะครับ ซึ่งออกวันจำหน่ายวันที่ อ่า ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่เราก็เลยไปจัดมาหนึ่งคู่นะเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างครับไปเลย ปกติกล่องของ Yeezy สามห้าศูนย์ ก็จะเป็นเหมือนลิ้นชักนะครับ โอเค เปิดแล้ว โอเค นี่ครับ แบบนี้เลย วางไว้ก่อน นี่นะครับ Yeezy สามห้าศูนย์ Flag นะครับ เออ รุ่นนี้ก็มีหูหิ้วด้วยนะครับ ไว้เวลาดึงใส่รองเท้า สีเหมือน อืม แคนตาลูป <laughs> แต่ก็โอเค ก็สวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ไปไหนดีอะ ใส่ไปเดินบิ๊กซี <laughs> เซ็นทรัลนะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ แล้วก็จริงๆนะครับ วันนั้นไปที่ร้านเนาะ จะไปซื้อละ แล้วก็มันมีเหลืออยู่ไม่กี่คู่ ก็เลยได้ไซส์ เป็นไซส์ สี่สิบสอง มาครับ จริงๆ อาร์มใส่ไซส์ สี่สิบสาม นะครับ ได้เบอร์ สี่สิบสอง มา แต่ก็ลองใส่ดูละครับ ก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่กัน แล้วก็ออกไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็สภาพแล้วก็ ก็ ก็โอเคครับ ก็น่า น่าใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบเหลืองๆ แบบออกเขียวๆอ่อนๆ เหมือนแคนตาลูปครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย บื้นบื้นบื้นนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองใส่กันนะครับ ไป ไปลองใส่กัน ครับ นี่ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ Yeezy สามห้าศูนย์ Boost Flax นะครับ นี่ให้ดู ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คือจริงๆมันก็จะเหมือนกับสีออกเขียวอ่อนๆนะครับ แต่ก็คล้ายๆสีขาวนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนแรกก็ อยากได้สี่สิบสามแต่สี่สิบสามไม่มีก็ต้องจำใจเอาสี่สิบสองนะครับ พอได้สี่สิบสองมาแล้วใส่ก็ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ก็ ก็ คิดซะว่าใส่ไปบ่อยก็จะนะครับ สบายไปเองนะครับ มันก็จะขยายมั้งนะครับ <laughs> แต่ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ สี ก็